สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม มา วันนี้ร้อนมากครับ เดี๋ยวเรา สักพักหนึ่งเราจะเล่นน้ำกันแล้วครับ เดี๋ยวพ่อหามุมนั่งก่อน นะนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนดิ วันนั่งก่อนดิ วันนั่งก่อน เอ๋ มา วันนี้เราจะกินทาโร่กัน นี่ครับ มันน่าจะเป็นขนมแมวนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย <laughs> กินได้ไหม กินได้เว้ย อ้วนอ้วนกินได้ทุกอย่างจริง อ่ะนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ้วนนั่งลงก่อน เอออ่ะนั่งหลอกๆพ่อก็เอาละ เอ้อ้วนกินได้ทุกอย่างจริงเลย อ๋อหลายๆเส้นเลยอ่ะ สามเส้นเลยนั่งก่อนนั่งก่อนดีๆนั่งก่อนดีๆ <laughs> นั่งยองๆหลอกอีกตลอดเลย อ่ะ นะ <laughs> ดูน้ำลาย มันเยอะจริงๆวันเนี้ย วันนี้ร้อนมากครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันแล้วครับผมเพราะว่า มันร้อนเกินครับวันนี้ โอ้ โหเต็มแล้วอ้วน ไม่น่าให้เยอะเลย เมื่อกี้ยังโอเคอยู่เลย อืม แล้วน้ำลายเรายิ่งเยอะด้วย อืม อืม มันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยมันโดนน้ำลายเนี่ย อืม อืม ยังยังยังอย่าเพิ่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 งเอาน้ำลายมาเช็ดเดี๋ยว อย่าอย่าเพิ่งเอาน้ำลายมาเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมีให้กินอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ อืมอ่ะหมด <laughs> อร่อยขนาดนั้นเลยเหรออ้วนฮะ อ่ะ อืม น้ำลายมันเยอะจริง อ่ะ เฮ้บเออ นี่มันจะหมดแล้วเนี่ยอ้วน คำโตเลยคำโตเลย อ๋อ เหมือน เหมือนวัวกินหญ้าเอาหญ้าให้วัว นะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อืม จะหมดแล้วเนี่ยไม่มีเหลือแล้วเนี่ย อ่ะ วัดเสร็จหมดแล้ว ดูฮะเนี่ย หมดเรียบร้อย ไม่มีเหลือ เดี๋ยวเลย เก็บตกดิ อ้วนไม่เก็บตกเลยเหรอ <laughs> อ่ะ ดีครับไอ้พวกนี้ ที่อ้วนได้เคี้ยวบ้าง <coughs> ส่วนมากไม่ค่อยเคี้ยว อืม อืมดู เลอะหมดแล้วเนี่ยเลอะน้ำลายหมดแล้วเนี่ย อืม อืม อ่ะหมด หมดแล้วไม่ต้องเอาน้ำลายมาเช็ด <laughs> เนี่ยยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวเราต้องไป ฉีดน้ำกันก่อนไป ฉีดน้ำกัน เราดูครับพอจะพอจะเล่นน้ำกัน <laughs> มันแอบมันแอบ <laughs> ยังยังยังแอบยังแอบ เอ้าหายไปเลย <laughs> มัน <laughs> ฉีดไข่ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ